สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับ PF Level5 Channel กับเกม Ragnarok M Classic กันอีกเช่นเคยนะครับผมหลักๆนะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาทดสอบการ์ดกันนะครับผมก็จะเป็นการ์ดที่ได้มาจากกิจกรรมวันพันแมนกันนะครับผมเจ้าตัวของการ์ดไซตามะใบนี้นั่นเองนะครับผมซึ่งการ์ดไซตามะใบนี้เนี่ยหลายคนก็อยากจะนำมาใช้อยู่นะครับผมแต่ก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะแรงหรือเปล่านะครับผมโดยการ์ดใบนี้เนี่ยก็เพิ่ม stat ประมาณนี้เลยนะครับถ้าหากพร้อมรับชมแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok M Classic กันด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราเนี่ยก็จะไป test ตัวของการ์ดใบนี้กันเลยละกัน UG Phone ฟาร์มเกมได้ทั้งวันทั้งคืนแบบไม่ต้องเปิดมือถือ ไม่มีเวลาปล่อยบอทหรออยากฟาร์มเกมแต่กลัวแบตเสื่อมหรือเปล่าหรือกลัวเปลืองเน็ตไหมขอแนะนำโปรแกรม UG Phone แอปคลาวด์สุดคุ้มที่ทำให้คุณฟาร์มเกมได้แม้ปิดมือถือปิดคอมปิดอินเทอร์เน็ตทิ้งไปแล้วก็ตามสามารถฟาร์มได้ต่อเนื่อง 24 ชั่วโมงไม่ต้องเปิดเครื่องหรือมือถือทิ้งเอาไว้ประหยัดอินเทอร์เน็ตแบตเตอรี่แล้วก็ค่าไฟหมดกังวลเรื่องค่าใช้จ่ายอื่นๆเพิ่มเติมเริ่มต้นเพียงวันละ 10 บาทเท่านั้นแต่ถ้าอยากได้สเปคที่สูงขึ้นผมขอแนะนำตัวของ MVP ที่มีสเปคสูงขึ้นสามารถปล่อยเกมหนักๆได้หรือปล่อยหลายจอได้แพ็กเกจเริ่มต้นจะราคาสูงกว่าปกติอยู่ 2 เท่าแต่ตัวของประสิทธิภาพนั้นสูงถึง 3 เท่ากันเลยทีเดียวสามารถดาวน์โหลด UG Phone ได้แล้ววันนี้ที่ลิงก์ใต้ description แล้วก็อย่าลืมใส่โค้ด Level5 เพื่อรับเป็นส่วนลดในการใช้งานครั้งแรกหรือจะนำไปทดลองใช้งานฟรีก็ได้เช่นกันนะครับใครที่กำลังมองหาร้านเติมเกม Ragnarok M Classic นะครับผมก็ขอแนะนำร้านเจน้ำการค้าเลยนะครับผมเติมง่ายเติมถูกสะดวกปลอดภัยไม่ต้องรอคิวนะครับแถมทางร้านเนี่ยจดทะเบียนบริษัทอย่างถูกต้องตามกฎหมายในการเติมเงินเนี่ยก็ใช้เพียงแค่ UID เท่านั้นนะครับผมสามารถติดต่อไปได้ที่ Facebook Fanpage เจน้ำการค้านะครับลิงก์อยู่ใต้ description และอย่าลืมนะครับผมบอกว่ามาจากช่อง Level5 Channel กันด้วยนะครับ สำหรับใครที่ยังไม่ได้การ์ดไซตามะนะครับผมสามารถได้รับการ์ดไซตามะจากกิจกรรมไหนนะครับผมหลักๆเนี่ยการ์ดกิจกรรมจะอยู่ที่ตัวของ Hotspot แล้วก็อยู่ตัวที่ Event Puzzle นะครับผมซึ่งถ้าหากว่าเราเนี่ยทำ quest ทุกอย่างของวันพันแมนเนี่ยเสร็จแล้วนะครับผมเราเนี่ยจะต้องทำ quest เจ้าตัวของ ราชาทะเลลึกนะครับผมให้ครบอย่างน้อยเนี่ยทั้งหมด 5 วันด้วยกันนะครับผมหลายคนก็คงจะติด quest สุดท้ายกันนะครับเพื่อที่จะเปิดได้รับหมวกของราชาทะเลลึกนะครับผมซึ่งถ้าหากว่าเราทำครบ 5 วันแล้วเนี่ยตัวของหมวกใบนี้จะได้รับแบบการันตีแน่นอนและเราเนี่ยสะสมจิ๊กซอว์ครบ 9 อันก็จะได้รับการ์ดไซตามะที่ใส่ในส่วนของอาวุธกันนั่นเองนะครับโดยการ์ดไซตามะใบนี้เนี่ยจะบวกในเรื่องของค่า P damage นะครับผมทั้งหมด 25 หน่วยนะครับผมบวกค่า pen นะครับผมกายภาพ 5% บวกค่า pen เวทอีก 5% นะครับผมแล้วก็บวก MATK สายเวทด้วยนะฮะทั้งหมด 3 stat นี้ด้วยกันนะครับโดยหลักๆวันนี้เนี่ยเรามีการ์ดที่จะมานำทดสอบกันนะครับผมทั้งหมด 3 ประเภทนะครับเพื่อจะให้เราเนี่ยได้เห็นกันว่าการ์ดไซตามะเนี่ยมันมีความแตกต่างกับการ์ดใบอื่นประมาณไหนกันบ้างนะครับซึ่งผมเนี่ยจะเอาการ์ดเนี่ยทั้งหมด 3 ประเภทนี้เนี่ยตั้งแต่ตัวของมิสซิลเทนนะครับผมที่เป็นการ์ดแจกฟรีนะครับเป็นการ์ดตี monster ทั่วไป แล้วก็รวมทั้ง MVP แล้วก็ mini boss ด้วยนะครับตีแรงขึ้นถึง 10%นะครับผมกับการ์ดอีกใบหนึ่งเนี่ยก็จะเป็นตัวของการ์ดโจมตีธาตุนะครับผมจะเป็นตัวของวาดอนนั่นเองนะฮะโจมตีต่อ monster ธาตุนั้นๆเนี่ยแรงขึ้น 20%นะครับกับอีกใบหนึ่งก็อย่างที่บอกเลยว่าเป็นตัวของไซตามะนะครับที่บวกค่า pen สายกายภาพให้กับเราเนี่ย 5%กันนะครับผมซึ่งในการทดสอบครั้งนี้เนี่ยเพื่อที่จะไม่ให้ damage เนี่ยแกว่งมากเกินไปนะครับผมก็จะถอดตัวของ Fairy in the Bottom ออกนะครับผมที่ใส่การ์ดยกเยกเอาไว้แล้วเนาะอันนี้เนี่ยก็ถอดออกทั้งคู่เลยนะครับโดยตรงนี้เนี่ยอาจจะมีความแกว่งอยู่ที่ตัวของธนูปูนะครับถ้าหากว่าติด skill Accurate Aim นะครับผมจะทำให้ damage เพิ่มขึ้น 10%เป็น damage ระยะไกลนะครับกับตัวของเสื้อ Sniping Suit นะครับผมที่เวลาโจมตีไปแล้วเนี่ยจะมีโอกาสเพิ่มพลังโจมตีให้กับเราเนี่ย 5%เป็นระยะเวลา 5 วินาทีด้วยกันนะครับผมซึ่งหลักๆตรงนี้เนี่ยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดูกันได้นะครับโดยตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวเราจะให้ในเรื่องของ damage พื้นฐานกันก่อนเลยละกันนะครับโดยที่การ์ดเนี่ยยังไม่ได้ใส่อะไรเลยนะครับผมแล้วเรามาดู damage ตั้งต้นว่า damage เนี่ยจะได้ประมาณเท่าไหร่นะครับผมกินทุกอย่างให้เรียบร้อยนะฮะเพื่อที่จะ boost damage ให้กับเรานะครับผมยาเพิ่ม luck ยาเพิ่ม DEX นะครับผมแล้วก็ยาเพิ่ม AGI ลด cost ลงหน่อยนะครับเพราะว่าหมดแล้วนะครับไม่ได้ซื้อเพิ่มนะครับยาตีไวนะครับผม2ขวดแล้วก็เดี๋ยวผมก็จะกินเจ้าตัว slow early attack ด้วยนะครับโดยหุ่นที่เราตั้งค่าให้เนี่ยอาจจะไม่ใช่หุ่นที่มีค่า reduction นะครับก็เป็นหุ่นไม้ธรรมดาที่ตั้งค่าเป็นประเภท demon ขนาดกลางนะครับผมแล้วก็ให้ monster เนี่ยมันเป็นธาตุไฟเพื่อที่จะทดสอบตัวของการ์ดตีธาตุให้กับเราดูด้วยนะครับผมหลักๆทั้ง 3 ประเภทนี้นะฮะเดี๋ยวเราก็ไปเริ่มโจมตีกันเลยละกันนะครับทำการ buff ให้เรียบร้อยนะครับผมแล้วก็โจมตีไปได้เลยนะฮะ เดี๋ยวผมขอตีไปสัก 10 วินาทีก่อนละกันนะครับผมแล้วก็จะทำการ reset นะครับผมเพื่อที่จะให้ damage ทุกอย่างเนี่ยมันคงที่กันนิดนึงนะครับอย่าลืมกดใส่ธนูน้ำด้วยนะครับผมอ่ะ reset นะครับผมเดี๋ยวเราจะมาดู damage ต่อฮิตแล้วก็ DPS โดยรวมกันว่าแต่ละอย่างเนี่ยจะเป็นยังไงกันบ้างนะฮะ ตอนนี้เห็นเลขสูงสุดก็จะเป็น812นะครับผม 812K นะครับผม กับเลขต่ำสุดนะฮะก็จะเป็น 625 นะฮะอันนั้นเหมือนจะ buff หมดนะฮะ625 เหมือนจะ buff หมดนะฮะ อ่ะ761 812นะฮะ 812K เลขสูงสุดที่เราพอจะเห็นได้แล้วนะครับ 812K เนาะประมาณนี้นะฮะ ต่ำสุดก็517นะครับผม517 585 812นะฮะ อ่ะเดี๋ยวผมจะให้เป็นตัวของ 812K แล้วกันนะฮะ ไม่มีการ์ด 812,000อ่ะฮะประมาณนี้นะฮะต่อนัดที่ติด critical โดยที่ DPS เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณนี้เลยนะครับอยู่ที่2ล้านนะครับผม2ล้านเป๊ะๆนะครับผม อ่ะ DPS 2ล้านลืมคิดมาเลยฮะ DPS 2M ต่อมานะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มจากการ์ดปกติทั่วไปเลยนะครับที่ทุกคนเนี่ยมีกันอยู่แล้วนะครับนั่นก็คือตัวของการ์ดมิเทลเทนนะครับผมซึ่งใบนี้เนี่ยจะเพิ่มในเรื่องของ damage ต่อ monster เพิ่มขึ้น 10% นะครับผมให้กับเราเนาะตรงนี้เนี่ยผมก็ทำการกดใส่ไปได้เลยนะครับผมเพื่อที่จะมาดู damage เพิ่มเติมนะครับตรงนี้เนี่ยปล่อยให้ยิงไปอีกนิดหน่อยนะครับผมแล้วก็ทำการกด reset ให้เรียบร้อยนะครับเดี๋ยวเราจะมาดู damage กันนะครับผม ที่เห็นสูงสุดตอนนี้ก็จะเป็น835นะครับผม835 816นะฮะอันนี้816 872นะฮะอันนี้คือ damage เหมือนจะสูงสุดแล้วหรือเปล่านะครับ872นะฮะโอ้ยังมี893อยู่อีกนะฮะ893นะฮะ893น่าจะเป็น damage สูงสุดที่ทำได้แล้วนะฮะ ตัว damage เนี่ยจะมีประมาณ4ระดับนะครับผมต่ำสุดแล้วก็ติด buff นะครับผม อ่ะประมาณนี้นะฮะ นิ่งๆก็จะเป็น812นะครับผมแล้วก็สูงสุดก็893นะฮะ 893K นะครับผมโดย DPS นะครับผมจะอยู่ที่ 2M นะครับ 22.38 แล้วกันนะฮะ 2.38M การ์ดฟรี MVP mini All Monster 10% นะฮะ damage ก็จะประมาณนี้นะครับผม ถัดมานะครับการ์ดใบถัดไปเนี่ยเดี๋ยวเราจะใช้เป็นตัวของวาดอนการ์ดนะฮะที่จะตี monster ธาตุไฟเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมซึ่งการ์ดนี้เนี่ยราคาก็ไม่แพง 700,000 กว่าๆเองนะครับใส่เข้าไปนะครับผมในส่วนของธนูเหมือนเดิมเลยนะครับผมแล้วก็โจมตี monster ที่เป็นธาตุไฟนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู damage เพิ่มเติมกันนะฮะว่าจะอยู่สูงสุดที่ประมาณเท่าไหร่นะครับผม ตอนนี้ที่เห็นต่ำๆแล้วก็จะมี 879,000 นะครับผม เหมือนจะคิดจะเห็นแว็บหนึ่งนะฮะที่เป็น 900,000 กว่าๆนะฮะ 901,000 นะฮะ อ่ะ 901,000 นะครับมีเยอะกว่านี้อีกหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวรอดูติด buff อีกนิดหน่อยนะ 962,000 นะฮะ 962 นะฮะเหมือนจะเห็นยอดสุดอยู่ที่ 962 นะครับตอนนี้ อ่ะ เลขอาจจะไม่นิ่งเท่าไหร่นะครับเพราะมีตัว buff จากธนูปูแล้วก็ตัวของเสื้อด้วยนะฮะ เดี๋ยวดูกันอีกนิดนึงนะ อ่ะ 901 นะฮะ มีเด้งติด buff ทับไหม962 นะฮะอันนี้ก็คือชัดแล้วนะ 962 นะครับใครดูไม่ทันก็ย้อนดูแล้วก็ stop เอาละกันนะฮะ 96,200K นะครับผมส่วน DPS เนี่ยผมยังไม่ได้ reset นะฮะเดี๋ยว reset DPS กันนิดหน่อยละกันนะครับผม อ่ะจังหวะ buff พอดีนะฮะ เดี๋ยวรอให้มันยิงไปอีกสักประมาณ30วินาทีละกันนะครับผม DPS เนี่ยถือว่าค่อนข้างที่จะเยอะมากๆนะครับเพราะว่าตัวของการ์ดเนี่ยเฉพาะทางเนี่ยมันก็จะค่อนข้างสร้าง damage ได้ค่อนข้างเยอะอยู่บวกกับที่ว่าตัวละครผมเนี่ยไม่มีในเรื่องของการเพิ่ม damage ธาตุให้กับ monster นั้นๆสักเท่าไหร่นะครับมันก็เลยทำให้ตัวคูณเนี่ยค่อนข้างที่จะสูงนะครับผมอ่ะสำหรับตรงนี้เนาะ อ่ะผ่านมาเกือบๆ30วินาทีแล้วนะครับ DPS น่าจะเริ่มนิ่งแล้วนะครับผม DPS แบบนี้เนี่ยผมจะตีกลมๆเป็น 2.55 นะครับผม 2.55M หรือว่า2,500,000นั่นเองนะครับผม การ์ดโจมตีธาตุ การ์ดต้องบอกว่าการ์ดโจมตี monster ธาตุนั้นๆละกันนะครับผม การ์ดโจมตีธาตุ monster ธาตุนั้นๆเพราะว่าตัวของความสามารถตรงนี้เนี่ยมันจะมี2ส่วนเนาะ1ก็คือเพิ่ม damage ธาตุน้ำให้กับตัวเรา2ก็คือการ์ดที่ผมใส่อยู่ก็คือโจมตีต่อ monster ธาตุนั้นๆอันนี้เนี่ยต้องแบ่งแยกเป็น2ส่วนนะเผื่อบางคนเนี่ยอาจจะเข้าใจผิดกันอยู่นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวถัดมาเนี่ยก็จะถึงไฮไลท์ของเราแล้วที่เรามา test กันนะครับผมนั่นก็คือตัวของการ์ดวันพันแมนหรือการ์ดไซตามะนั่นเองนะครับใบนี้เนี่ยก็จะเพิ่มต่อ pen 5 หน่วยนะครับผมหรือว่า 5% นะครับกับ P damage bonus นะครับผมอีก 25 หน่วยนะครับซึ่ง P damage bonus เนี่ยไม่แน่ใจว่าส่งผลให้กับตัวละครเนี่ยเยอะมากน้อยแค่ไหนนะครับผมเดี๋ยวเรามาดู damage กันนะฮะ เดี๋ยวขอกด buff 1ครั้งนะครับผมแล้วก็ผมจะทำการ reset DPS นะฮะ แล้วก็มานั่งดู damage กันนะฮะตอนนี้ที่เห็นนิ่งๆอยู่ที่794นะครับผม ต่ำลงมาอีกนะฮะเป็น775นะฮะ848นะฮะ848เหมือนจะเป็น damage สูงสุดแล้วนะครับ848พอตะกี้เหมือนจะลดเป็น825ด้วยนะฮะ ยิงไปอีกให้ถึง1นาทีนะฮะอันนี้ก็คือสูงสุด848แล้วเนาะ อ่ะปล่อยยิงไปอีกนิดนึงแล้วกันนะฮะ อ่ะตรงนี้ก็คือ848นะครับผม828กับ848นะสลับขึ้นลงขึ้นลงนะฮะ เท่าที่ดูโดยรวมแล้วเนี่ยต้องบอกตามตรงว่าเหมือนการ์ดไซตามะเนี่ยอาจจะไม่ได้ดีนะครับผมอย่างที่คิดอย่างที่หลายๆคนเนี่ยอยากได้มาลองใส่กันนะครับผมเท่าที่ผมเห็นเนี่ยก็คือ damage สูงสุดก็ประมาณนั้นเลยนะครับผม840,000นะครับผม848,000นะครับผมต่อ1คิดในการตีติด critical damage สูงสุดนะครับส่วน DPS ที่ทำได้เนี่ยจะอยู่ที่ 2.28M นะครับผมการ์ด ไซตามะ เห็น 5% ทั้งหมดทั้งมวลก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมเดี๋ยวผมขออนุญาตหยุดยิงก่อนนะครับผมแล้วก็เดี๋ยวเราจะมาสรุปกันนะฮะ การ์ดทั้งหมดนะครับผม3ใบที่เราทดสอบกันไปนะครับผมการ์ดไหนดีไม่ดีนะฮะเดี๋ยวถอดการ์ดออกมาก่อนเนาะ หลักๆเลยเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของ damage ตั้งต้นนะครับแบบไม่ใส่การ์ดเลยนะครับแบบไม่ใส่การ์ดเนี่ย damage สูงสุดจะทำได้อยู่ที่ 812,000นะครับผมส่วน DPS โดยรวมเนี่ยจะอยู่ที่ 2M นะครับต่อมานะครับผมอันดับที่2เนี่ยก็จะเห็นแล้วว่าเป็นการ์ดตัวของไซตามะนะครับผมเป็นการ์ดที่เพิ่ม damage ได้น้อยที่สุดนะครับผมซึ่งจะเพิ่ม damage มานิดหน่อยเองประมาณ 30,000 ต่อ 1 นัดนะฮะซึ่งจะได้ damage อยู่ที่ 248,000 นะครับผมต่อ 1 นัดนะครับส่วน DPS ที่ทำได้เนี่ยอยู่ที่ 2,280,000 นะครับผมเป็นการ์ดที่แย่ที่สุดนะครับในบรรดาการ์ดหลายๆใบเนาะถัดมานะครับผมอันดับที่2นะครับผมที่เราเนี่ยสามารถใช้งานกันได้กับทุกสถานการณ์เลยนะครับเพราะว่าตี monster ทุกประเภทแรงขึ้น 10% นะครับก็คือตัวของมิทิวเทนนั่นเองนะฮะใบนี้เนี่ยจะตี damage ต่อฮิตอยู่ที่ 893,000 นะครับผมส่วน DPS จะอยู่ที่ 2,380,000 นะครับส่วนการ์ดที่ดีที่สุดนะครับผมในวันนี้ที่เรานำมา test กันเนี่ยก็จะเป็นตัวของการ์ดโจมตีธาตุนั้นๆนะฮะหรือว่า Damage to Monster นะครับผมประเภทนั้นๆเนี่ยแรงขึ้นนะครับผมจะอยู่ที่ 962,000 นะครับจะเห็นได้ว่าการ์ดโจมตีธาตุเนี่ยทำได้ดีที่สุดเลยนะครับแต่แอบเสียดายอย่างหนึ่งนะครับผมตรงวันนี้เนี่ยผมอาจจะไม่มีการ์ดตีขนาดมาทดสอบให้กับเพื่อนๆดูนะครับเพราะว่ายังเก็บเงินไม่ครบนะครับผมยังขาดอยู่ที่ประมาณ7 ล้าน8 ล้านนะครับผมเดี๋ยวถ้าหากว่าเก็บมาครบแล้วนะครับผมแล้วก็จะซื้อการ์ดวัวมาแล้วก็มาทดสอบให้กับเพื่อนๆเนี่ยได้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับผมเพื่อที่จะทดสอบคู่กันกับตัวของการ์ดโจมตีธาตุที่แรงที่สุดณตอนนี้นะฮะว่ามันจะมี damage ต่างกันมากน้อยแค่ไหนนะครับผมโอเคนะหลักๆก็จะประมาณนี้เลยนะครับการ์ดไซตามะนะครับผมแย่ที่สุดผมก็ขออนุญาตใส่สมุดไปเลยละกันนะครับผมส่วนการ์ดวาดอนนะครับผมเป็นอันดับ1นะครับแล้วก็การ์ดตัวของมิทิวเทนเนี่ยจะเป็นอันดับ 2 ใช้ได้ทุกสถานการณ์นะครับการ์ดใบนี้เนี่ยก็ยังคงใช้ได้อยู่ส่วนวาดอนเนี่ยผมก็จะสลับใส่เวลาตีม้าไฟนะครับผมหลักๆก็จะประมาณนี้นะฮะ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆของเกม Ragnarok M Classic กันด้วยนะฮะยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าบ๊ายบายเพื่อนๆทุกคนนะครับ